I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there?
พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับที่สุดของความแรงของรุ่นนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับขุมพลังถึง สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าเลยนะคะ กับ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม AMG โฟร์ เมติก ค่ะ มาพร้อมกับสีดำสุดสปอร์ตนะคะ เป็นรถเพียงแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้น กับราคาสุดพิเศษเพียงแค่ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท คุ้มก็ขับรถ เอ เอ็ม จี สุดโหดคันนี้ได้แล้ว
Yes.
ไปดูกันดีกว่าค่ะกับคันนี้เลยค่ะ สายโหดตัวแรงมากเลยทีเดียวนะคะ กับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส ห้าสิบสาม AMG โฟร์ เมติก ค่ะ ความสวยของเขานะคะ เรียกได้ว่าใครเห็นต้องเหลียวตามองแน่นอนค่ะ เริ่มตั้งแต่สีดำ Obsidian Black เลยนะคะ เป็นสีดำเงาที่มีความเข้มสวยมากๆ ยิ่งมาอยู่ใน ซี แอล เอส นะคะ จะทำให้รถคันนี้ยิ่งดูดุเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นการแต่งแบบสไตล์ เอ เอ็ม จี Complete Car เลยค่ะ เริ่มไล่ตั้งแต่คันนี้เสริมหล่อมาให้เป็นแบบกระจังหน้าแบบ จี ที ด้วยนะคะ มีความเด่นสะดุดตามากๆเลยค่ะ แถมดาวกระจกนะคะ จะเป็นแบบดาว Distronic ค่ะ การใช้งานของเขานะคะ จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ตัวกะระยะนะคะ มีกล้องที่ซ่อนอยู่ด้านหน้าด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่สามารถดูกะระยะด้านหน้าได้ค่ะ และถัดมาในส่วนของตัวไฟหน้า เราจะเห็นเป็นตัวไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะคะ มีความโฉบเฉี่ยวมากๆ และเป็นระบบ multibeam ด้วยค่ะ เป็นไฟหน้าอัจฉริยะตัวใหม่ของ Mercedes-Benz เลยนะคะ ส่วนกันชนด้านหน้าคุณลูกค้าลองสังเกตดูเขานะคะ จะมีในส่วนของลิ้นด้านหน้าที่ยาวออกมามากกว่าตัว ซี แอล เอส ตัวก่อนหน้านี้ แถมยังมีในส่วนของแถบโครเมียมสีเงิน เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถคันนี้ และในส่วนช่องบังลมด้านหน้านะคะ ยังมีในส่วนของตัวคิ้วโครเมียมมาให้ถึง สอง ชั้นเลยทีเดียวค่ะ คันนี้ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างตัวล้อของเขาเลยค่ะ จะเป็นลายเฉพาะของตัว เอ เอ็ม จี ห้าสิบสาม เลยนะคะ เป็นสีแบบ bi-color ลวดลายของเขานะคะ จะไม่ซ้ำแบบกับลายอื่นมาด้วยกันถึง ยี่สิบ นิ้วค่ะ และจุดเด่นคันนี้ตัวคาลิเปอร์เบรกของเขาลองสังเกตดูเป็นสี dark gold เลยนะคะ มีโลโก้ เอ เอ็ม จี ไม่ได้มาแค่คู่หน้านะคะ มาด้วยกันถึง สี่ ล้อ เพราะว่าคันนี้เป็นแบบระบบขับเคลื่อน โฟร์เมติก นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือขุมพลังเทอร์โบของเขาค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สามพัน ซีซี วี หก หก สูบเทอร์โบนะคะ ลองสังเกตดูว่าเครื่องยนต์มีขนาดใหญ่มากๆ พร้อมสัญลักษณ์ เอ เอ็ม จี ติดอยู่บ่งบอกถึงความทรงพลังมากเลยทีเดียวค่ะ มีตัวช่องระบายลมนะคะ หรือว่าตัวท่อดักลมที่ช่วยระบายความร้อนของตัวเครื่องยนต์ที่มีพละกำลังมากขนาดนี้ ใครนะคะใช้พละกำลังแรงม้าแบบเยอะๆ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าตัวเครื่องยนต์คันนี้จะร้อน ที่สำคัญเขามีขุมพลังแรงม้าถึง สี่ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า และคันนี้มีมอเตอร์ไฟฟ้าอีก ยี่สิบสอง แรงม้าที่ช่วยในการออกตัว ถ้าลองเปรียบเทียบดูนะคะ ขุมพลังแรงม้าคันนี้จะมากกว่าตัว ซี แอล เอส สามร้อย ดี ได้ถึง สอง คันเลยทีเดียวค่ะ แถมยังมีเกียร์อัตโนมัติอีก เก้า speed นะคะ ใครที่รักความโหดความแรงความสวยคันนี้ต้องเข้ามาดูแล้วนะคะ และด้านข้างนี้นะคะ นอกจากความโค้งมนความพลิ้วไหวให้ความสวยงามของตัวรถแล้ว side skirt ด้านล่างคันนี้ก็ถูกตกแต่งมาให้แล้วเช่นกันค่ะ ประตูของเขาเป็นแบบ Keyless Go ทั้ง สี่ บานเลยนะคะ และดีไซน์ด้านท้ายลองสังเกตความ slope นะคะ แล้วก็ roofline ของตัวหลังคา ยาวมาจนถึงไฟท้ายเลยค่ะ ไฟท้ายจะเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ลองสังเกตดูว่าเขาจะมีความยาวตั้งแต่แก้มกระโปรงด้านข้างมาจนถึงฝาท้ายด้านหลัง รับกับตัวชื่อรุ่น เอ เอ็ม จี เลยค่ะ มีสัญลักษณ์ชื่อรุ่น ซี แอล เอส ห้าสิบสาม อยู่ทางด้านขวามือนะคะ และสำหรับตัวฟินด้านท้ายหรือว่า ducktail นี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ และลองสังเกตดูนะคะว่าเขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวอื่นค่ะ จะทำให้ตัวรถสวยเด่นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ การเปิดปิดตัวฝาท้ายสามารถกดเข้าไปที่สัญลักษณ์ Mercedes-Benz หรือว่าจะใช้เท้าเตะแบบตัว Hand Free Access ก็ใช้งานได้เช่นกันค่ะ คุณลูกค้าลองเข้ามามองพื้นที่ด้านหลังดูนะคะ space การเก็บของกว้างขวางแล้วก็ลึกมากๆ แถมยังพับตัวเบาะนะคะ เพิ่ม space ได้ยาวอีกค่ะ ไม่น่าเชื่อว่ารถที่เป็นขุมพลัง เอ เอ็ม จี แบบนี้ จะใส่พื้นที่เก็บของให้คุณลูกค้าได้มากเลยทีเดียวนะคะ และด้านล่างลองดูว่า diffuser ปลายท่อคู่ของเขาของตัว เอ เอ็ม จี นะคะ จะมาด้วยกันถึง สี่ ท่อเลยทีเดียวนะคะ และตัวเครื่องของเขานะคะ ก็มีความโหดไม่แพ้กว่าซุปเปอร์คาร์คันไหนเลยค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม คันนี้อย่างที่บอกไว้ว่าเป็นปี สองพันยี่สิบ เขาสามารถเชื่อมต่อกับตัว เอ็ม เอ็ม ซี หรือว่า Mercedes-Benz Me Connect ได้ค่ะ การใช้งานของเขานะคะ เพียงแค่เชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนของคุณลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Android Auto หรือว่าระบบ iOS นะคะ ก็โหลดแอปพลิเคชันมาได้เลยค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานของเขานะคะ มีเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดแอร์นะคะ หรือว่าเปิดปิดตัวรถใช้งานผ่านตัวสมาร์ทโฟนนะคะ ตั้งค่าได้เลยค่ะ หรือจะเป็นการดูการเช็คระยะ service รวมถึงฟังก์ชันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เป็นตัวเช็คว่ารถของเราอยู่ที่ไหน เปรียบเสมือนเป็น จี พี เอส อีกหนึ่งอย่างอยู่บนมือถือของเรา เพื่อความปลอดภัยของรถของคุณลูกค้านะคะ หมดความกังวลเลยค่ะว่ารถของเราจะถูกขโมยหรือว่าหายไปนะคะ เราสามารถเช็ค จี พี เอส ได้เลยค่ะว่ารถอยู่ที่ตำแหน่งไหน รวมถึงการเปิดปิดหน้าต่างนะคะ ก็สามารถ control ได้ การตั้งค่าตัวไฟในรถก็ใช้งานได้เช่นกัน เช็คแบตเตอรี่รถยนต์ได้อีกด้วยนะคะ ต่อที่ด้านในเลยนะคะ คันนี้จะเป็นคันที่ เอ เอ็ม จี ภายในสวยมากๆเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ตัวเบาะเลยนะคะ เป็นเบาะสปอร์ต Bucket Seat ของตัว เอ เอ็ม จี มีสัญลักษณ์ เอ เอ็ม จี ติดอยู่ที่เบาะด้วยค่ะ รูปทรงนะคะเขาจะมีความสปอร์ตมากๆ ปีกเบาะนะคะเขาก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ตรงกลางแซมด้วย Alcantara เดินด้วยด้ายสีแดง และ belt นิรภัยสีแดงทั้งคันเลยค่ะ เวลาคาดนะคะ ให้ความสปอร์ตมากๆ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นแบบหุ้มหนังค่ะ เดินด้วยด้ายสีแดงเช่นกัน มีฟังก์ชันโหมดของตัว Head Up Display ด้วยนะคะ เราสามารถมองในส่วนของตัวเลขไมล์และกระจกด้านข้างนะคะ ลองสังเกตดูว่าจะมีตัวสามเหลี่ยมติดอยู่ค่ะ มีไฟกระพริบเป็นสีส้มกับสีแดง ตรงนี้นะคะจะเป็นฟังก์ชันของตัว Blind Spot ค่ะ ตัวช่วยเตือนเวลาเราเปลี่ยนเลนนะคะ หรือว่ามีรถพุ่งเข้ามาตัวนี้ก็จะโชว์ขึ้นมาได้ค่ะ และหน้าจอของเขานะคะจะเป็นจอ Wide Screen Cockpit ที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยทีเดียวค่ะ เป็นจอแบบใหม่ความคมชัดนะคะ จะมากกว่าตัวก่อนหน้านี้ เรานะคะสามารถใช้งานฟังก์ชันโหมดภาษาไทยได้ด้วยค่ะ แล้วก็ตั้งค่าตัวรถต่างๆ ได้ง่ายดายมากเลยนะคะ และแดชบอร์ดคนขับก็สามารถเปลี่ยนพิมพ์รูปแบบการตั้งค่าหน้าจอได้เช่นกันค่ะ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ เอ เอ็ม จี Multifunction เป็น เอ เอ็ม จี แบบ Performance เลยนะคะ มีสัญลักษณ์โลโก้ตรงนี้ด้วย พร้อม Paddle Shift ที่มีก้านขนาดยาวสูงกว่า และตัวคอนโทรล Multifunction จะเป็นแบบอลูมิเนียมค่ะ ดีไซน์ใหม่แล้วนะคะ เสริมความสปอร์ตด้วยคอนโซลแบบตัวคาร์บอนค่ะคุณลูกค้า ตัดกับตัว trim ด้านหน้าที่เป็นแบบอลูมิเนียมได้อย่างลงตัวมากๆ และตัว trim ด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นอลูมิเนียมที่มีความ gloss ความเงามากๆเลยค่ะ ต่างจากตัวอื่นที่จะเป็นแบบด้าน มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอย่างที่บอกไว้ มีโหมดการปรับ manual นะคะ โหมดปรับโช้ค รวมถึงตัว Parking Pilot ตัวช่วยจอด แล้วก็โหมด เอ เอ็ม จี ค่ะ ที่สามารถวัดในส่วนของตัวอุณหภูมิน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์สามารถดูได้ที่แดชบอร์ดคนขับตรงนี้เลยนะคะ และด้านหลังนี้นะคะ นั่งสบายมากๆเลยค่ะ ตัวเบาะเขาจะมีความนุ่มมากๆเลยนะคะ เพิ่งสังเกตเห็นว่าตัวหนังของเขาเป็นหนัง Nappa ด้วยค่ะคุณผู้ชม แถมมีในส่วนของตัวระบายความร้อนด้านหลังได้อีกด้วยนะคะ มี belt นิรภัยสีแดงเหมือนข้างหน้าเลย สามารถวางพักมือสบายๆได้ มี space ในส่วนของ legroom เยอะทีเดียวเลยค่ะคุณผู้ชม มีช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ และแผงประตูด้านข้างยังมีโลโก้ของเครื่องเสียง Burmester ขนาดใหญ่มากเลยทีเดียวค่ะ ติดอยู่ สรุปเลยนะคะสำหรับ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาสุดพิเศษเพียงแค่ สี่ล้านสองแสนกับอีก เก้าหมื่น บาท ที่สำคัญนะคะ คันนี้ยังมี warranty ศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ถึงปี สองพันยี่สิบสาม สิ้นปีเลยนะคะ และก็ประหยัดกว่าออกห้างใหม่ไปตั้ง หนึ่ง ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับสายโหดตัวแรงคันนี้เพียงแค่ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท คุณก็สามารถขับรถที่มีขุมพลังถึง สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้ากับเครื่องยนต์ เอ เอ็ม จี คันนี้ได้แล้วค่ะ ต้องรีบแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่ เบนซ์ เอ็น เค ที่จะจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ